นานแล้วที่ไม่ได้เข้ามานะครับ ในพื้นที่บริเวณวัดสนวนในนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีทักทายพี่น้องชาว YouTube แล้วก็แฟนเพจบองดำอินดี้ด้วยแล้วกันครับผมครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาอยู่ที่วัดสนวนในครับตำบล สนวนอำเภอห้วยราชจังหวัดบุรีรัมย์ทางวัดนะครับ สร้าง ศาลาหลังใหม่ใกล้จะเสร็จแล้วนะครับผม วันนี้ก็ พาทุกท่านมาดูนะครับ หลังจากที่ผมไม่ค่อยได้เข้ามานะครับถ่ายสักเท่าไหร่ในวัดสนวนในครับ อันนี้ก็จะเป็น อีกครั้งหนึ่งที่ได้เข้ามาครับผม แต่ก่อนตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะขามนะครับ ก่อนที่จะสร้างเป็นศาลาหลังใหม่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวพาไปดู ศาลาก่อน ข้างในน่าจะเป็นงานไม้นั่น ช่างฟือมา สวยงาม นี่ขนาดยังไม่เสร็จ สมบูรณ์นะครับผม โอ้โห สวยเลย ช่างเฟอร์เข้าแล้วนะครับ เหลือแต่ปูกระเบื้อง ติดกระจกนะครับ ก็พาทุกท่านมาดูครับ วันนี้เป็นอีกหนึ่งหน่วยของจังหวัดสุรินทร์ครับ ได้เข้ามาที่วัดสนวนในเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อีกหนึ่งหน่วยเลยนะครับ TE Movie Digital นะครับ น่าจะเป็นงานที่สองของเขาหรือเปล่าที่เข้ามาที่นี่นะ ใครที่สนใจมหรสพนะครับ หนังกลางแปลงไปสมโภชในงานนะครับ ฝากอีกหนึ่งหน่วยแล้วกันครับผม กระแสกำลังมาดีเลยครับนะครับเทอร์โบ 5K ครับ ของ ธนากรครับ แล้วก็กำลังจะเปลี่ยนนะครับ ไปใช้ดอกลำโพงแจ็คนะครับ ของดีของจังหวัดสุรินทร์อีกหนึ่งเจ้าหนึ่งแบรนด์นะครับ สวัสดีทีมงานด้วยจ้า โอ้แดดร้อนจังเลย เจ้าของหนังเนาะพากันปีนอยู่นู่น แต่จันเจ้ามาทำอะไร ไม่อยู่รถแห่แล้วบอก
ย้ายแล้วครับย้ายทีมงานแล้ว
ฮะ
ย้ายแล้วครับ
ย้ายมาอยู่หนังกลางแปลงแทน
ครับลาออกแล้ว ลาออกจากรถแห่แล้วครับ
ความสนำนะแต่จันเจ้า รถแห่ยังไม่ออกใช่ไหมช่วงนี้
ยังครับยัง
ออกอีกทีตอนไหนเนี่ย
ออกอีกทีเดือนหน้าครับ
เดือนหน้า
ครับ
งานเยอะไหมรถแห่
ก็ พอได้ครับพอได้
พอได้โอ้ไม่ธรรมดาเลย ดับเสียจันเจ้าวันนี้มาอยู่กับหนังกี่วันแล้วนี่
โอเค มาเมื่อวานครับวันนี้นะครับวันที่2
โอ้ เดินสายเลยนะ
ช่วง <laughs> พามาเที่ยวนะครับมาเที่ยว
มาเปิดหูเปิดตาแล้ว
ครับ มาเที่ยวด้วย
โอ้แดดก็ร้อนเทน้องเอ้ย อู้สองจอเนี่ย นิววันใหม่ภาพยนตร์ด้วยนะครับ กระเดาเลยฮะ ร้อนมากๆเลย เอ้า สวัสดีจ้า อันนี้เข้ามาที่วัดสุนันในกี่รอบแล้วกี่ครั้งแล้วเนี่ย
รอบแรก
รอบแรกบอกโอ้นึกว่าสองรอบแล้วสวัสดีจ้า
ครับบรรณราม สวัสดีครับผม
เอาเมื่อคืนอยู่ที่ไหนบุรีลำดวน
บุรมวล
สเกซัม
บาท
อ่ะปรึ้นเตือนเตยนะ
ฮะ
ปรึ้นนี่
ศรีสะเกษ ศรีสะเกษ
ไปหากินศรีสะเกษอีกแล้วนะ
บาท
โอ้หากินไกลแท้ โอ้เมื่อไรเนาะเขาจะมีงบเปลี่ยนดอกเนาะนี่เราฟังดอกใหม่เขาใช่ครับ
ดูไปเอา
ฮะ
ดูไปเอา
หน่อมือยังไม่ได้ทันได้เปลี่ยนดอกตู้ไปก่อนบอก อีมันใช้งานมันเกือบคุ้มแล้วตู้นี้นะจริงไหม
ครับ
หลายงานแล้วเขาเริ่มเข้าที่เข้าทางแล้ว เอาแล้วทำไมตัวนี้ใส่ชิดกันนะ แล้วทำไมไม่วางให้ห่างกัน
ห่างกันไม่ได้เพราะมีบีมครับต้องใส่บีม
อ๋อมีบีมด้วย
ครับ
เอาลืมไป อู้กระเดาเลย
บีมมีแค่3
ใส่ฝั่งละ3เนาะบีม ร้อนแท้ วันนี้ลงจอเท่าไหร่นี่
โดยครับ
จอ20
เมื่อวานโต16
เอาทำไมเมื่อวานลง16อ่ะ
พื้นที่ไม่ได้ครับ
พื้นที่ไม่ได้
ครับ
วันนี้ลงจัดให้เจ้าภาพเต็มเลยครับ โอ้เขาเริ่มมาหากินกับวัดสุนวรรณในแล้วนี่ทีอีว่าธรรมดาเลย นี่วันนี้วันหยุดด้วยอยู่ได้ทั้งวันทั้งคืน2 วันแล้วนี่
แล้วครับ
กระเดาเลย เดี๋ยวพาไปดูของนิววันใหม่ครับผม อู้มารถแค่นี้เองนิววันใหม่ พามาดูตู้เขา เป็นผีกระแทกครับผมผีเสื้อดอก PR มันจะมีดอก PR ดอกไอบ้า ดอกคีเขาจะ คีดอกคีด้วย เขาก็จะเขียนบอกฮะ อันนี้น่าจะ18 นิ้วหรือเปล่า18แหละเนาะ ข้างละ6จอน่าจะ8 เมตรหรือเปล่า อ๋อเขาทำขา จอแบบ เตี้ยเนาะ จอมันจะได้ดึงแบบ ลงใกล้ชิดพื้นเลยนะ ฐานเตี้ยฐานเตี้ย นี่ดูรางไฟ LED เขา รางทำฝ้านะครับผม บ้านสนวนครับเจ้านี้อยู่บ้านสนวนนี่รถขนครับ เครื่องเสียงนี่ อยู่บนรถเลย เห็นไหม พาดูคุณพเครื่องฉายเป็นของอะไร ยี่ห้ออะไรนั่นนะ ก็จะมีของชาตรีครับแล้วก็มี NPE E 5000 I Pro Eurotech MB 8002 VZ แล้วก็ NPE C 2002ด้วยนะครับ ครอสก็จะเป็น อนาล็อกนะครับ นิววันใหม่ ภาพยนตร์บ้านสนวนหมู่3อำเภอห้วยราช ของดีบ้านสนวนเลยนั่น ทุกวันนี้หนังนะครับ รู้สึกว่าจะบูมขึ้นมาพอสมควรนะครับผมนะฮะ หน่วยใหม่ๆก็เกิดขึ้นเยอะนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกหน่วยนะครับผมนะฮะ อันนี้ก็เรียกว่าเป็น จุดเริ่มต้นนะครับถ้ามันไปได้นะครับก็ค่อยๆขยับขยายเอานะครับ ร้อนมากเลย คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรหรอกประมาณนี้ครับทีมงานก็ลงอุปกรณ์ใกล้จะเสร็จแล้วล่ะนะครับ เป็นวัดที่มีหนังเข้ามาฉายตลอดนะครับ ทุกเดือนนี่ หลากหลายหน่วยเลยนะครับที่นี่นะครับ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับผม ใครที่สนใจนะครับ ราคาจับต้องได้ครับ TE Movie Digital สุรินทร์นะครับผมนะฮะ แล้วใครที่สนใจ Power Amp นะครับ Power Amp ของ TNK ธนากรครับผมนะฮะ มีให้เลือก หลากหลายรุ่นครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ก็เป็น Turbo 5K Turbo 7K Turbo 9K นะครับ ตัวใหม่ของธนากรนะครับ ซึ่ง TE ก็เอามา ใช้เป็นหน่วยแรกนะครับ Turbo 5K นะครับ สนใจก็ติดต่อได้ที่ Facebook ภาษาไทยพิมพ์ไปเลยธนากรสุขแชลมครับผม นี่น่าจะประมาณ โอ้ไม่ใช่เกือบจะ10งานแล้วบ่5-6งานแล้วนะนี่ power ตัวนี้นะครับ เขาก็มี plan ที่จะใช้ ของค่ายธนากรทั้งเซ็ตนะครับผมแต่ค่อยๆปรับไปนะครับ ก็ค่อยเอามาเสริมนะครับผม มันจะมี VCS Sound ด้วยนะครับซีรีส์2004 4แท่นมาเติมนะครับผม แล้วมี SAE PXM 10นะครับ
น่าจะเตว่าตะกี้สมุดแจ๊บ
นี่ก็จะเป็น UI 16นะครับ
มาตู้นะ ตู้นะ
เอาสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้เดี๋ยวรอฟังเสียงตอนเย็นๆช่วง sound check แล้วกันครับผม check sound ลองเสียงตอนเย็นๆครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ